ความงามคืออะไร
ความงามก็คือนิรันดร์ มันจะไม่เป็นเหตุแห่งความทุกข์ หัวใจที่ เปี่ยมด้วยเมตตา ไม่เคยจะผูกมัดกับสิ่งใด หัวใจที่ มีความสงบ และมีความสุข คือความจริงอันนิรันดร์ แค่ฝึกฝน ประตูบานนี้เปิดสำหรับทุกคน ขอแค่เจ้า ย่างเท้าก้าวแรกออกมา ต่อไปพวกเขาจะไม่บูชา ความถูกต้อง แต่จะบูชาบุคคล ความถูกต้องถูกทำลายลงแล้ว ผู้คนจะบูชาแต่ปาฏิหาริย์ ดังนั้น